เพื่อแลกของขวัญครับ <laughs> โอเคนะขอบคุณบูด้วยนะครับที่ดูอาจารย์นะ นับไม่ทันเลยโอเคขอบคุณมากบูขอบคุณมาก โอเค ตามนั้นนะครับ <laughs> โอเค ต้องเล่น มันเป็นอาชีพอะครับ เพราะว่าอาชีพพวกนี้มันต้องแบบถ้าอยากได้เงินในด้านนี้อะมันต้องมี entertain คนเนาะ โอเคดอกกลับหนึ่งดอกกลับสองดอกกลับสามขอบคุณครับเกินไปหน่อยถือว่าแถมดอกกลับสาม เนี่ย ครับแต่ก็ ถือว่าคุ้มอะครับผมอยู่มันเป็นเทคนิคในการ entertain คนครับเพราะว่าอาชีพพวกนี้อ่ะ ถ้าจะอยู่ได้ก็ต้องมีการ entertain มั่งครับเพื่อสร้างความสุขคนครับเรื่องนี้ก็ ถือว่าให้ความสุขกับคนครับเมื่อเราไลฟ์อย่างมีความสุข นะครับรายได้ก็เข้าง่ายครับแต่ถ้าเราไลฟ์แบบซีเรียสเกินไปนะครับรายได้ก็เข้ายากครับนี่คือหลักในการเป็นนักไลฟ์ใน TikTok ครับที่อาจารย์เรียนรู้มานะก็ไลฟ์ด้วยความ flow รายได้จะได้มาเยอะเยอะง่ายกว่าแต่ถ้าเราขาดความ flow เนี่ย